สวัสดีครับ พบกับทีเด็ดสกอร์สูงแรก by จ๊าบอีกแล้วนะครับ วันนี้ ก็จะมีคู่ทีเด็ดนะฮะสกอร์สูงแรกอีกแล้วนะครับ วันนี้ ในรอบ 5 ทุ่ม 30 นาทีนะครับ ระหว่างทีมเชลซีแล้วก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับทีมอันดับที่ 4 นะครับ เจออันดับที่ 5 นะฮะ ทั้ง 2 ทีมนี้ก็ฟอร์มก็ถือว่าโอเคนะครับ ช่วงนี้ ชนะ 6 เหมือนกันนะครับ ส่วนเชลซีเสมอ 2 นะครับแมนยูเสมอ 1 นะฮะ เชลซีก็เพิ่งแพ้ 2 นัด แมนยูเนี่ยแพ้ 3 นัดนะครับ 20 แต้มกับ 19 แต้มนะฮะ ห่างกันแค่แต้มเดียว อันดับคะแนนก็ ห่างกันแค่ นิดเดียวเองนะฮะ 4 กับ 5 นะครับ ผลงานล่าสุดที่เคยพบกันนะฮะ จากสถิตินะครับ ก็ เสมอกัน 1-1 1-1 แล้วก็ 0-0 นะฮะ 0-0 นะฮะ สกอร์ต่ำทั้งหมดนะครับ จากสถิติเจอกันนี่สกอร์นี่ต่ำทุกทีนะฮะ ครึ่งแรกทำประตูอะไรกันไม่ได้เลยนะฮะ 4 นัดล่าสุด 5 นัดล่า4 นัดล่าสุดเนี่ยไม่มีสกอร์ในครึ่งแรกเลยนะครับ ถือว่าโจสู้กันอย่างเต็มที่นะฮะ ส่วนผลงานของล่าสุดของเชลซีนะครับในลีกนะครับ ก็เพิ่งไปเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดนะฮะมา 0-0 นะครับ ไม่มีสกอร์ทำประตูคู่แข่งไม่ได้เลยนะครับเชลซีนะฮะ แล้วก็ชนะแอสตันวิลล่ามา 2-0 ชนะ AC มิลานมา 2-0 นะครับ ก็มีสกอร์ในครึ่งแรก 2 นัดเองนะครับ ส่วนผลงานของแมนยูก็ฟอร์มกลับมาแล้วนะฮะ เพิ่งชนะท็อตแนมไป 2-0 นะฮะ เสมอกับนิวคาสเซิล 0-0 แล้วก็ชนะ โอโมเนียนิโคเชียนะฮะ 1-0 นะครับ ไม่มีสกอร์ในครึ่งแรกเลยนะครับ สองทีมนี้ไม่ค่อยมีสกอร์ในครึ่งแรกนะครับ ชอบมีประตูสกอร์ในครึ่งหลังนะครับ ส่วน ตัวผู้เล่นบาดเจ็บนะฮะ ฝั่งของ เชลซีเองก็มีเวสลีย์โฟฟาน่านะฮะ เอ็นโกโลกองเต้ก็ยังบาดเจ็บอยู่นะครับริชเจมนะฮะริมเส้นแบ็กนะฮะอาจจะบาดเจ็บ คอเนอร์กาลาเกอร์นี่ก็ยังเจ็บอยู่นะครับ ก็ฝั่งของแมนยูนะฮะ ก็มีแอนโทนีมาเซียลแล้วก็ ดอนนี่แวนเดอร์เบกนะฮะแอรอนวันบิสซาก้าแล้วก็เฮนรี่มักควายคริสเตียนเอริกเซนแล้วก็แบรนดอนวิลเลียมแล้วก็เอ็กเชลตวนเซเบนะครับ นะฮะ ส่วนโรนัลโดอาจจะ ไม่ได้ลงนะฮะ อาจจะไม่แน่นะฮะเผื่อความฟิตกลับมานะครับ ส่วนราคาในคู่นี้นะฮะ ราคาในคู่นี้ก็ถือว่าก็สูสีเหมือนกันนะครับ ต่อที่ควบนะฮะ ไหลลงจากครึ่งลูกเป็นควบนะครับ 0.88 แล้วก็ 1.02 ฝั่งแมนยูครับ มีโอกาสนะฮะ มีโอกาสที่เชลซีจะเฉือนชนะนะครับ เพราะว่าราคาพูลอยู่ที่ 2.15 ส่วนแมนยู 3.30 นะครับ ราคาก็ห่างกันอยู่นะครับ 2 กับ 3 นะฮะ มีโอกาสที่เชลซีวันนี้จะ มีความได้เปรียบในเรื่องของเป็นเจ้าบ้านนะครับ และก็อันดับคะแนนที่ดีกว่านะครับ ราคาสูงต่ำเต็มเกมนะฮะก็ไหลลงนะครับ ไหลลงจาก 2.75 เหลือ 2.5 นะฮะ ราคาน้ำ 0.94 แล้วก็ 0.96 นะครับ ถ้าราคาแบบนี้อาจจะได้ลุ้นหน่อยนะครับ ลูกที่ 3 อาจจะมีแค่ 2 ลูกนะฮะ 2 ลูกลุ้นลูก 3 นะครับ ถ้าราคาประมาณนี้นะฮะ ส่วนในครึ่งแรกนะครับ ในครึ่งแรกสถิติ ที่ทั้ง 2 ทีมเนี่ยที่เคยพบกันมา 3 นัดล่าสุดไม่มีสกอร์เลยนะครับ ในครึ่งแรกนะครับ ส่วนมากจะเป็นครึ่งหลังนะฮะ และก็ใน สถิติของแต่ละทีมเนี่ย ในครึ่งแรกก็ไม่ค่อยมีนะฮะ จะเป็นไม่มีสกอร์ในส่วนใหญ่นะครับ คาดว่า 1 ต้องลุ้นหน่อยนะฮะ ลูกแรกต้องลุ้นหน่อย นะฮะ หรืออาจจะไม่มีสกอร์ในครึ่งแรกนะครับ อาจจะเป็นในครึ่งหลัง 2-3 ลูกนะฮะ อาจจะเป็นสกอร์ในครึ่งหลัง 2 ลูกนะครับ คู่นี้นะฮะ คาดการณ์ว่าสกอร์ สำหรับคู่นี้นะครับเชลซีน่าจะเฉือนชนะที่ 1 ลูกนะครับ สกอร์ที่คาดไว้น่าจะเป็น 1-0 และ 2-1 หรือเชลซีชนะ 2-0 นะครับ น่าจะประมาณนี้ น่าจะไม่เกิน 3 ลูกนะครับคู่นี้น่าจะอยู่ที่ 2 หรือ 3 ลูกนะครับ เต็มเกม ส่วนในครึ่งแรกอาจจะลุ้น 1 ลูกก่อน ถ้าไม่มีเนี่ย อาจจะมีในครึ่งหลัง 1 หรือ 2 ลูกนะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับคู่นี้นะครับ ต้องไปลุ้นกันในรอบ 5 ทุ่ม 30 นาทีนะครับ ระหว่างเชลซีกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนท่านใดที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP นะฮะ ก็สามารถ แอดไลน์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอเข้ากลุ่ม VIP ได้เลยนะครับ ก็มีทีเด็ดให้ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้เสมอมานะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ